สวัสดีครับพี่น้อง ผม Winya พาเที่ยวครับ วันนี้มาชมทุ่งทานตะวันนะครับ ที่จังหวัดลพบุรีหรือสระบุรี ไม่แน่ใจ เพราะ Winya ขับรถมาทางนี้นะครับเนาะ มาหมวกเหล็กนะครับ มาอำเภอหมวกเหล็กนะครับ อำเภอหมวกเหล็กมุ่งหน้าไปเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ นี่ครับ มาเจอทานตะวันบานแอนวังม่วง ขึ้นอำเภอหยังพี่น้อง FC ฮู้บ่น้อนะครับ FC รู้ไหมครับ ทานตะวันบานแอนวังม่วงนี่ อำเภออะไรไม่รู้นะ วังม่วงนะครับเนาะ โอ้ บรรยากาศครับ ยามมื้อแลงนะครับ Winya มายามมื้อแลง มาเห็นบรรยากาศก็เลยอดใจบ่ได้นะครับเนาะ ที่แรกว่าสิบ่จอดรถหรอกครับ มาเห็นบรรยากาศก็เลยนะครับ อยากเก็บภาพสวยๆงามๆแบบนี้ให้ FC เบิ่งนะครับเนาะ เพราะว่าเรื่องไหนก็มาแล้วก็อดใจบ่ได้นะครับ เนี่ยเบิ่งสภาพ เบิ่งดอกไม้บานนะครับ ยามมื้อแลง ดอกทานตะวันสวยงาม สวยงามนะครับนะ เนี่ย เขตลพบุรีหรือสระบุรีนะครับ Winya บ่ฮู้นะครับนะ เดี๋ยวค่อยถาม ไปถามเขาเจ้าเนี่ย เขาจะปลูกไว้เป็นแถวเลยครับ ดอกทานตะวันนะครับ ดอกทานตะวันบานนะครับ เอ้า คือมันแปลกอยู่ได้ หันหน้ามาเข้าหาคน <laughs> แต่พี่น้องเนาะ Winya ออกจากมวกเหล็กมานะครับ Winya ขี่รถมาจากโคราชนะครับ ออกจากโคราชมาก็มา โคราชมาก็มาลำตะคองนะครับ มาที่ลำตะคองนะ มาลำตะคอง แล้วก็ลำตะ <coughs> ขออนุญาต ลำตะคองแล้วก็มานะครับ มา ออกมาทางปากช่อง เลยปากช่องมานะครับ ปากช่องมา ก็มาเจอหมวกเหล็ก หมวกเหล็กให้ตีซ้ายนะครับ ตีซ้ายคือครับ ตีซ้ายออกมานะครับ ออกมาทางเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ ขึ้นภูเขา เลาะภูเขามานะครับ มาเจอความสวยงามแบบนี้ โอ้ย อยากให้พี่น้องมาเห็นด้วยตานะครับ เบิ่ง เห็นไหมครับ เห็นปะ สูงๆ นี่เหลืองเห่อเลยครับ ติดถนนเลยพี่น้อง เขาเจ้าก็สิกางเต็นท์ไว้รองรับนักท่องเที่ยวนะครับ นักท่องเที่ยวนะครับ เพิ่นสิมาเที่ยวเสร็จก็มีของจำหน่ายคือหมาก อะไรยังไง ดอกทานตะวันนะครับ หมากตะวันคั่วสินะครับ เนี่ย บรรยากาศเป็นเฮ็ดรองรับเลย ก็มีอยู่ที่จอดรถนะครับ จอดรถ สวยงามนะครับนะ ดอกทานตะวัน บรรยากาศครับเนาะ เดี๋ยวไปสอบถามก่อนนะครับเนาะ สอบถามทางร้านก่อน นะครับนี่บรรยากาศอย่างนี้เลย เห็นไหม อันนี้อยู่ใน จังหวัดอะไรครับเนี่ย
สระบุรีครับ
สระบุรีใช่ไหม
ครับผม
ยังไม่ใช่ถึงลพบุรี
ยังครับต้องไปเขื่อนนู่น
ลพบุรี ไปทางนู้นครับ
อ๋อต้องผ่านเขื่อนเข้าไปนี่สระบุรีเนาะ
ครับผมผ่านเกิด ครับผม
ครับผมก็คือตรงนี้ต้องสระบุรีนะครับ
สระบุรีอันนี้ตำบลแสลงพันธุ์
ยัง ตำบลแสลงพันธุ์
ครับผม
ที่คือว่าดอก
ตำบล
ทานตะวันบานม่วงอะไรวังม่วงอะไร
วังม่วงครับ
โอ้ชื่อวังม่วงตรงนี้เป็นอำเภอ
ครับผมอำเภอวังม่วงครับ
อำเภอนะ
ครับผม
โอ้อำเภอวังม่วงนะครับ
แต่อันนี้ตำบลแสลงพันธุ์
โอ้ตำบลแสลงพันธุ์นะครับถ้าเกิดพี่น้องจะเดินทาง มาทางเขื่อนป่าสักก็ได้ใช่ไหม
ได้ครับทางลพบุรีก็ได้
โอ้ทางลพบุรี
ทางแก่งคอยก็ได้
แก่งคอยก็ได้
สระบุรีครับ
อ๋อครับผม
ทางสระบุรีแก่งคอย
นะครับก็คือขอฝากอะไรหน่อยฮะให้คนท่านผู้ชมหน่อยครับว่าถ้าเกิดจะมาเที่ยวมายังไงบ้าง
ปีละหนึ่งครั้ง
ครับผม
ก็ทานตะวันเราก็มีปีหนึ่งก็มีครั้งหนึ่ง
ครับผม
ครับผมก็
ประมาณเดือนพฤศจิ
ชวนมา เดือนพฤศจิกา
ธันวา
ประมาณนี้
ครับ
อยู่ได้ประมาณดอกอยู่ได้ประมาณกี่เดือน
3 อาทิตย์
3 อาทิตย์นะ3 อาทิตย์
อืม ครับผมครับผม3 อาทิตย์นะ
ถ้าอยากชอบมาเที่ยวก็แวะมาเที่ยว
ปีนี้มีที่เดียวครับปีนี้มีที่เดียว
อ๋อที่
มีที่เดียวครับ
นี่ที่เดียวเลยใช่ไหม
ใช่ครับปีนี้มีที่เดียว
ไม่มีใครปลูก
อืมครับครับครับขอบคุณครับครับยังไงนักท่องเที่ยวถ้าเกิดใครอยากจะมาเที่ยวนะครับก็แวะมานะครับมาเที่ยวดู ตรงบริเวณนี้เลยมาอยู่ในเขตสระบุรีนะครับเขตสระบุรีนะตัวนี้นะครับ นี่นะครับดูบรรยากาศ
ข้างหลังเป็นโรงงานโออิชิ
โอ้ยชี้เหรอ
ใช่ครับ
โอ้ <laughs>
โออิชิตรงข้ามนี้ก็เป็นฟาร์มกบกับพัสลาฟาร์ม้าครับ
อ๋อนะครับนะดูง่ายๆมีไดโนเสาร์มี เอกลักษณ์ของดูง่ายๆนะครับขับรถมาจากบุกเหล็กออกมาแก่งคอยเข้ามานะออกไปทางเกิดป่าสักนี่จะมองเห็นทันทีเลยติดถนนเลยนะครับ ครับผม ก็คือ ตรงนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่เดียวเลยนะครับตอนนี้ เป็นแหล่งท่องเที่ยวดอกทานตะวันที่แห่งเดียวในลพบุรีตอนนี้นะครับในสระบุรีตรงนี้นะครับเพราะไม่มีใครปลูกนะที่สอบถามเมื่อกี้นะครับบรรยากาศดี มีถึงเดือนพฤศจิกาเรานี่แหละนะครับก็จะมีบานให้เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ดูนะบรรยากาศนะครับ ก็ลองมาชมดูนะครับบรรยากาศน่าเที่ยว ก็ลองพาลูกหลานมาชมดูวันหยุดอะไรนี้นะครับ วันนี้ Winya มาถ่ายคลิปวันที่ 6 พฤศจิกายนนะครับที่ 6 พฤศจิกายนวันนี้มาถ่ายคลิปนะครับ ก็อาจจะพูดเป็นภาษากลางนิดนึงเพราะอยู่แถวลพบุรีสระบุรีแล้วนะครับเนาะเป็นภาษากลาง ให้รับทราบหน่อยนะครับก็มี ทางเจ้าของ นะครับมาทำเต็นท์รองรับ มีของฝากนะครับของฝาก นะอยากมาทานขนมอะไรต่างๆก็ลองมาซื้อดูนะครับ ครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็อยากให้ FC มาเที่ยว ดอกทานตะวันดูงามๆสวยๆนะครับนะ ครับนี่สวยจริงๆนะครับ คือหน้าหนาวเนี่ยดอกทานตะวันจะออก นะครับ บานสะพรั่งสวยๆอย่างนี้เลย ยาวเลยนะครับ หลายไร่เลยทีเดียว ให้ Winya เดินก็คงจะ ไม่หมดนะครับลองยกขึ้นสูงดู นะครับบรรยากาศ นะครับนะ ก็ประมาณ10 กว่าไร่ได้มั้งครับนะทั้งหมดนะ ที่บานบ้างไม่บานบ้าง เอ๊ะดอกทานตะวันไม่น่าเชื่อว่า จะบานหน้ามันแรงๆเนี่ยบานได้ยังไงนะครับนะ เห็นไหมครับ นี่เลย นะครับผม Winya พาเที่ยวได้มาสระบุรีลพบุรี ขึ้นชื่อเรื่องท่องเที่ยวดอกทานตะวันนะครับเนาะ ครับ นี่เลย นะครับนะ สวยๆงามเลยนะครับเนี่ย ใครมาถ่ายรูปนะครับขับไปหน่อยก็เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ ถ้าไปด้านนี้ก็จะเป็น แก่งคอยเป็น แก่งคอยมวกเหล็กนะครับด้านโน้นนะครับไปด้านโน้นนะครับเนาะ ขอพูดเป็นภาษากลางจังหน่อยเด้อนะครับเนาะ ครับเดี๋ยวชมไปเรื่อยนะครับนะ ครับบรรยากาศนะ นี่เป็นโรงงานโออิชินะครับอยู่หน้าไม่ได้โฆษณาให้ใครนะครับ คือ มันติดนะครับมันติดจากตรงนั้นเลยนะครับ นะ
เอาไปทำน้ำมันนี่เหรอครับอาจารย์ น้ำมันทานตะวัน
ผมซูมมา 2x x นะครับเอ้าไปดูที่มันแก่ๆกันที่ใช้ไม่แก่ก็มีแก่ นะครับพี่น้อง ก็ลองพาลูกหลานมาเที่ยวดูนะครับคนอยู่ใกล้กรุงเทพ ไม่ไกลกรุงเทพครับ อยู่ใกล้ๆกรุงเทพนี่เองนะครับอยู่ สระบุรีนะครับสระบุรี อำเภอวังม่วงอำเภอวังม่วงอำเภอวังม่วงนะครับ นี่ที่แก่แล้วนะครับ นี่ที่แก่แล้วนะ ครับนี่ที่มันแก่แล้วพี่น้องเสือกดำๆจังน้อยนี่เห็นปะ นี่ที่มันแก่แล้วเห็นปะ ดำๆจังน้อยนะครับพูนไปหอดปุ่นพี่น้อง พูนยางน้ำทางอะไรครับปุ่นเห็นปะ ย่างไหลอยู่ครับเนาะ พี่ย่ายางบ่หอดนะครับเนาะ ชมครับ นะครับวันนี้ได้มาลพบุรี เลยมาสระบุรีก็เลยมาแวะเที่ยวพาเที่ยวชมดอกทานตะวัน นะครับนะ สวนทานตะวัน บานยามแล้งนะครับนะ ครับ
เคยเห็นดอกใหญ่กว่านี้อีก
บรรยากาศนะครับเห็นไหม
เหมือนจะจานเลยอ่ะ อันนี้ดอกเล็ก
ครับผม Winya ก็บ่มีหยังหลายนะครับ พี่น้องก็หวังอยากมาเที่ยวชมเห็นงามๆก็เก็บภาพไปฝาก FC นะครับเนาะ ครับ ก็ ตั้งใจ เก็บภาพเหล่านี้ไปฝาก FC เนาะผู้เพิ่นบ่ได้มานะครับเนาะ ก็หันดอกทานตะวันหลายๆแล้วก็สิความสวยงามก็ยังมีอยู่เสมอนะครับเนาะ ครับ อ้าวบ่มีหยังหลายวัตถุประสงค์ก็อยากให้เห็นความงามของดอกทานตะวัน นะครับ ครับ ชมความสวยงามดอกทานตะวันยามแลงนะครับนะ ที่จังหวัดสระบุรีนะครับวังม่วงนะครับเด้อ ครับอ่ะคลิปนี้ไม่มีอะไรมาก ก็อยากให้ FC ชมความสวยงามของดอกทานตะวัน เดี๋ยวคลิปหน้าไปเจอกันใหม่ จะเจอกันที่ไหนอย่างไร คอยติดตามเบิ้งสวัสดีครับ